เพราะบ้านมีหลายความหมาย เพื่อจุดเริ่มต้น เพื่อโลกส่วนตัว เพื่อเติมความสุข เพื่อเพิ่มพลัง เพื่อการปกป้อง เพื่อคืนรอยยิ้ม เพื่อทุกๆวันที่น่าจดจำ เพื่อเธอกับฉัน เพื่อเราทุกๆคน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ภูมิใจที่ได้ให้บริการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแก่ลูกค้ากว่า สาม ล้านครอบครัว พร้อมบริการเงินฝากเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง และได้ซ่อมสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลัง เพื่อความสุขของคนไทยได้มีบ้าน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หกสิบ ปีแห่งการให้เพื่อสร้างรากฐาน มีบ้าน มีสุข